สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะครับ คลิปนี้ครูอุ้มมุมสบายก็จะพานักเรียนมาฝึกทำแบบฝึกหัด หกจุดหก นะครับ ในเรื่องของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม ก่อนที่เราจะเริ่มกันนักเรียนก็อย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปและที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ ในเรื่องของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมก่อนที่เราจะเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะครับ นักเรียนต้องรู้ก่อนว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับ รวมกันทั้งสามมุมแล้วก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่ามุมภายในของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเราก็มาตอบคำถามกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยม หน้าจั่วใช่ไหมครับรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมุม ที่ฐานมุมที่ฐาน หรือมุมที่อยู่ อย่างรูปนี้นะครับมุม A กับมุม C นะครับมุม A กับมุม C อ่า วิธีการกุ้มจะเขียน ตัวเลขใส่มุมก่อนนะครับมุม A กับมุม C รูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะครับจะมีสองมุมที่มีขนาดเท่ากันก็คือมุม A กับมุม C อ่า รู้ยังไงว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับก็สามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือจะมี นะครับจะมีด้านเท่ากันสองด้านนะครับก็มีส่วนของเส้นตรง เอ ซี กับ เอส่วนของเส้นตรง ซี บี กับ เอ บี นะครับมีสัญลักษณ์อยู่นะครับอ่าทีนี้มุม C เรารู้แล้วมุม A เรารู้แล้วใช่ไหมครับเหลือมุม B อ่า มุม B เราจะรู้ได้ยังไงว่ามุม B กี่องศา นะครับอ่าเราก็เอาเจ็ดสิบของมุม C นะครับบวกกับเจ็ดสิบของมุม A อ่า แล้วนะครับมาบวกกับ มุม B ให้มันได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับอ่าวิธีการนะครับเจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบได้เท่าไหร่ครับ อ่าเจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบได้หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ อ่า บวกกับ B อ่ามุม B ให้เท่ากับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ทีนี้มุม B นะครับ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ ก็จะเหลืออยู่เท่าไหร่ครับ มุม B เท่ากับ สี่สิบองศานั่นเองนะครับทีนี้ เราก็มาตอบคำถามกันได้เลยนะครับ อ่ามุม C นะครับ เอ ซี บี อ่า เอ ซี บี มุม C มี มีขนาดกี่องศาครับอ่ามุม C เท่าไหร่ครับเจ็ดสิบองศาเราเขียนไว้แล้วนะครับอ๋อ มีคำว่าองศาสัญลักษณ์เราจะไม่มีนะครับอ่าต่อไปมุม B มุม B เท่าไหร่ครับสี่สิบองศา นะครับมุม B ก็สี่สิบองศา อ่าไม่ยากนะครับ ขอลบออกตัวนี้ออกก่อนอ่าต่อไปข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองอ่ารูปสามเหลี่ยม ซี อี บี ซี อี ดี นะครับ ซี อี ดี อ่าโจทย์ถามหามุมมุมไหนครับมุม E นะครับอ่าเขาถามหามุม E ว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับอ่าเราก็เอา ยี่สิบห้า มุม C นะครับบวกกับ หนึ่งร้อยสี่สิบอ่าบวกกับมุม E ใช่ไหมครับให้ได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับอ่ายี่สิบห้าบวกกับสี่ร้อยสี่สิบนะครับก็ได้ร้อยเท่าไหร่ครับอ่าหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยหกสิบห้าบวกกับมุม E นะครับให้ได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับต่อไปมุม E อ่าเราก็ย้ายฝั่งครับหนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับก็จะได้เท่ากับสิบห้าใช่ไหมครับอ่าแสดงว่ามุมนี้มีขนาดสิบห้าองศานะครับมุม E ก็มันไม่พอคงเขียนด้านข้างนะครับสิบห้าองศาเราก็ตอบได้เลยเห็นไหมครับไม่ยากนะครับอ่าต่อไปข้อที่สามนะครับข้อที่สามอ่าข้อนี้ก็ง่ายนะครับมุมภายในเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมครับอ่าเราไม่รู้ก็คือมุมชอชิงนะครับแล้วก็มุมชอช้างก็คือห้าสิบเอ็ดบวกกับห้าสิบหกอ่าแล้วก็มาบวกกับมุมชอชิงนะครับให้มันได้หนึ่งร้อยแปดสิบอ่าห้าสิบเอ็ดกับห้าสิบหกบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยเจ็ดใช่ไหมครับอ่าก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดบวกกับมุมฉอฉิงให้ได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับอ่ามุมฉอฉิงก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับองศาลบหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับองศาอ่าก็จะได้เท่ากับอ่ามุมชอชิงก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับลบแล้วเหลือเจ็ดสิบสามองศานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมุมชอชิงอ่าก็จะเป็นเจ็ดสิบสามองศาเห็นไหมครับอ่าไม่ยากถ้าเรารู้ว่ามุมภายในคือหนึ่งร้อยแปดสิบอ่าเราก็ไม่ยากนะครับอ่าต่อไปข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ข้อนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากอ่ามุม O รู้จักแล้วนะครับมุม N ดูสัญลักษณ์ครับเป็นสัญลักษณ์มุมฉากแสดงว่ามีขนาดเก้าสิบองศานะครับเพราะมุมฉากมีเก้าสิบองศาทีนี้มุม M ที่โจทย์ถามหาอ่าเราก็เอาอะไรครับเอาง่ายคือหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับลบเลยก็ได้ลบเก้าสิบอ่าแล้วก็ลบเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยเอ้ยสามสิบเจ็ดนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดโยกสามสมการนะครับอ่า หนึ่งร้อยแปดสิบลบเก้าสิบลบสามสิบเจ็ดเหลือตัวนี้ก็ได้นะครับ ลบกันได้เท่าไหร่ครับ อ่าลบเก้าสิบก่อนอ่าก็จะเหลือเก้าสิบใช่ไหมครับอ่าเท่ากับเก้าสิบ แล้วเราก็เอา เก้าสิบมาลบออกจากสามสิบเจ็ดนะครับ อ่าก็จะเหลือห้าสิบสามเท่ากับห้าสิบสาม มุมนี้ก็เป็นห้าสิบสามองศา นะครับอ่าหรือถ้าใครเข้าไม่เข้าใจก็ ทำแบบเดิมนะครับก็คือเอา เท่าไหร่ครับสามสิบเจ็ด นะครับบวก เก้าสิบ แล้วก็มาบวกกับมุม M นะครับเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบอ่า ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับสามสิบ เก้าสิบ บวกกับสามสิบเจ็ดก็จะเป็น เท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บวกมุม M อ่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ามุม M ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบยี่สิบเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเหลือเท่ากับ ห้าสิบสามองศานั่นเองนะครับอ่า ก็แล้วแต่วิธีการนะครับบางคนอาจจะ perfect หน่อยก็ลบในใจได้เลยนะครับ อ่าต่อไปข้อที่ห้า นะครับ ข้อที่ห้าอ่ารูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วใช่ไหมครับรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุม x กับมุม y อ่ามันต้องมีขนาดเท่ากันใช่ไหมครับอ่ามีขนาดเท่ากัน เราก็เอาหนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่า ไอ้หนึ่งร้อยแปดสิบลบ หนึ่งร้อยสามสิบห้าอ่ะ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยสามสิบห้า ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับสี่สิบห้า ทีนี้สี่สิบห้านี้เราเอามาหารสองนะครับ อ่าเราเอาสี่สิบห้ามาหารสองเพราะว่ามุม x กับมุม y บวกกันได้สี่สิบห้าเราก็เอาสี่สิบห้า หารด้วยสองนะครับก็จะได้ ยี่สิบสองจุด ห้า ใช่ไหมครับอ่าได้ ยี่สิบสองจุดห้า เพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้เลย เราใช้คุณสมบัติของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับอ่า ต่อไปนะครับข้อที่หก ข้อที่หกก็ ไม่ยากนะครับเพราะมีมาให้ สองมุมแล้วใช่ไหมครับมีมาให้สองมุมแล้ว ก็คือ มุมทอธงไอ้มุมทอถอถุงนะครับก็คือหกสิบหก บวกกับมุมทอทหารก็คือเจ็ดสิบอ่า บวกกับมุมทอธง ให้มันได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมนะครับ อ่าเจ็ดสิบบวกกับหกสิบหกก็ได้หนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบ ใช่ไหม เจ็ดสิบ อ่า บวกกับ หกสิบหก ก็ได้ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก อ่า บวกกับมุมทอธงให้ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ อ่า ก็มุมทอธงเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ อ่า มุมทอธงก็จะเท่ากับ สี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ อ่า สี่สิบสี่ องศานะครับ เรียบร้อย อ่า ต่อไปนะครับ เราเหลืออีก สอง หน้านะครับ เอาเป็นว่าครูขอตัดไปอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ เพราะว่าคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ยังไงก็ฝากนักเรียนช่วยติดตามในคลิปต่อไปด้วย สวัสดีครับ